สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ทางนี้นะคะเราไปดูข่าวต่างประเทศ
อ่ะข่าวต่างประเทศกันบ้างฮะก็เป็นเรื่องทางเกี่ยวกับเลขาสหประชาชาตินะคุณอัดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะทางเลขาธิการสหประชาชาตินะคะได้มีการประกาศเตือนน่ากลัวนะเขาบอกว่ายุคสมัยที่เราอยู่ณปัจจุบันเหตุการณ์ณปัจจุบันเรียกได้ว่าอยู่ในยุคแห่งความโกลาหลเฮ้ยคุณเราเคยเจอศัพท์เรื่องของโลกโลกเดือด
ครับ ยังไงฮะ ใช่ โลกเดือด
อันนี้ยุคโกลาหลเลยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเป็นการประกาศเตือนของสหประชาชาติเลยนะคะว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคแห่งความโกลาหลท่ามกลางประเด็นสงครามนั่นเองค่ะในหลายพื้นที่ที่ยังไม่สามารถนะคะเข้าไปจัดการได้สถานการณ์เองก็ยังควบคุมไม่ได้ด้วยค่ะ
ครับยังบอกว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่มีการคงตึงเครียดนะครับจากการโจมตีระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มติดอาวุธฮามาสครับ
ค่ะ
ที่ยังไม่มีสัญญาณที่มีท่าทีว่าจะลดจะละได้ลงโดยเร็วนะฮะด้านของนายอันโตนิโอ กูเตเรสนะครับเลขาธิการสหประชาชาติและอดีตนายกรัฐมนตรีโปรตุเกสเนี่ยได้กล่าวปราศัยต่อสมัชชาใหญ่ในการนำเสนอประเด็นสำคัญครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับโดยได้ออกมากล่าวถึงประเด็นการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมนะครับรวมถึงเรื่องการขอให้ปล่อยตัวประกันทั้งหมดอย่างไม่มีเงื่อนไขโดยเร็วที่สุดครับโดยนายกูเตเรสเนี่ยเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงคณะมนตรีความมั่นคงและระบบการเงินระหว่างประเทศโดยเขานะครับยังได้มีประกาศเตือนท่ามกลางการประชุมของสมัชชาใหญ่นะครับว่าโลกของเรากำลังเข้าสู่ยุคแห่งความโกลาหลที่มีอันตรายและคาดเดาไม่ได้สำหรับทุกคนนะครับโดยคำกล่าวของคุณกูเตเรสเนี่ยระบุว่าได้เกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งสร้างความเสียหายทั้งในสงครามยูเครนและสงครามในตะวันออกโดยได้เน้นย้ำนะครับว่าขณะนี้ความขัดแย้งได้แพร่ขยายไปไปความต้องการด้านมนุษยธรรมทั่วโลกก็สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ด้วยเช่นกันครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะในกูเตเรสนะคะยังได้รับการสนับสนุนจากบรรดาผู้นำโลกให้มีการคว้าโอกาสของการประชุมสุดยอดแห่งอนาคตที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ที่นิวยอร์กประจำปีนี้ด้วยค่ะโดยนายกูเตเรสนะคะยังกล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าตนนั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับการจัดการกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นอันดับแรกอีกด้วยนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยย้ำนะคะว่าวิกฤตครั้งนี้ยังคงมีความท้าทายที่สำคัญค่ะและต้องการเรียกร้องให้มนุษยชาติหันมาให้สันติภาพกับโลกเนื่องจากมนุษยชาติกับธรรมชาติก็คือภัยสงครามที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวที่สุดด้วยค่ะ
ครับนี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่หยิบมาฝากแต่ว่าเราก็ยังมีประเด็นที่ต้องอัปเดตท่านผู้ชมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ